อีกชั่วโมงหนึ่งนะครับเนาะ
พี่น้องครับ
แต่บัตรเส้นแหนะครับรางวัล
สวัสดีทุกท่านนะครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเบิง
ห้าร้อยเจ็ดร้อยสามร้อยนะครับ
การหว่านแหลงปลานะครับ
ไปเกินนาทีเวลาอีกชั่วโมงหน่อยๆนะครับเนาะ
พี่น้องครับอยู่บ้านหนองย่าง ตำบล
ครับ
คูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับเบิงบรรยากาศนะครับ
รางวัลบ่หลายเด้อ
พี่น้องครับโอ้ยบรรยากาศนั่น
ตาหวานข้าวไปใส่เนาะ
เพิ่นได้เรื่อยๆครับพี่น้องกำลังโยนขึ้นมาโยนขึ้นมาแล้วพุ่น
เวลาเขาหลอกเขาก็เศร้า ไปแล้ว
โอ้หลายตัวละครับถือกอยู่ถือกอยู่ ปลาหยังครับที่เพิ่นโยนขึ้นมา
ไปไปปลาข้าวไปทางโลกเลยนะไปซื้อตัวนี้กินลาบกิน้
ปลาขาว โอ สุดยอดครับพี่น้องครับบรรยากาศนี่
แต่ต้นหนึ่งเอาดอก
คือคักแห้งครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งหุ่นก่อนปลาใหญ่หุ่นเพิ่นเอามาแล้วหุ่นปลาใหญ่ โอ้มาเบิ่งปลาใหญ่ก่อน
ครับไอ้ก็ขึ้นมาสั่งเด้อครับคณะกรรมการคุณป้านะครับ
พี่ปลาหยังครับเนี่ยครับ ฮะ
แล้วก็รออยู่นะครับ
ปลาหยังละเซียนเนี่ยเซียน ปลาโจกบ่ครับเนี่ยโอ้เพิ่นได้ปลาโจกใหญ่นะครับ พี่น้องครับ สุดยอดแห้งเซียนกับมาตาสุรินทร์คือกันบ่ครับเนี่ย โอ้มาหมองเดียวกันอำเภอโนนนาลายเนาะครับเนาะ โอ้เซียนโนนนาลายเพิ่นนี่หมานทุกคนครับพี่น้องครับเพิ่นหากินเก่งเด้อครับ <laughs> พี่น้องเบิ่ง บ่ปลาหยังนะครับออก มันถือกดินดุกดิกดุกดิกบ่
ครับ
หลุดออกไปเลยเพิ่นว่า
ในปลาตัวใหญ่กระน้ำขึ้นมาสั่งนะครับเนาะ
เอาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับเบิ่งนี่ครับ โอ
จะคอยเก็บนะค้รับเด้อ
ยพี่น้อง
สองร้อยแปดสิบแพ้นะครับ
เบิ่งกันครับพี่น้องครับ
ในหน่อยนะครับเนี่ยที่สามสิบสองในร้อยแปดสิบแพ้นะครับ
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ เซียนมาจากอำเภอโนนนาลายจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องครับ
จะกำลังวาน จะขึ้นน้ำมาท่านบ่น้องเนาะ โอ้ยปลาอย่างนั้นละปลาอย่างนั้น ปลานางบ่ลูก
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
เออปลานางโอ้นะโมตัสสะว่าได้ปลานางเห็นไหม ปลาไส้ว่าอะไรนะครับ
โอ้ยพี่น้องครับเบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้นี่คือคักแห้งครับพี่น้องครับ
เอาครับฟังเพลงไปเรื่อยๆครับ
การ หว่านแห
ถึงเวลาเราถึงมาสั่งเรื่อยๆนะครับ
ลงปลานะครับ พี่น้องครับ
สำหรับรางวัลปลาใหญ่ครับห้าร้อยเจ็ดร้อยสามร้อยทุกปลานะครับ
บ้านหนองยาง ตำบลคูเมืองอำเภอ
รางวัลปลาใหญ่เด้อครับ
มหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ
เป็นรางวัลเดียวครับแต่เป็นรางวัลเดียวขอแต่ใหญ่นะครับเนาะ ไม่ได้แบ่งแยกเพศนะครับเพศนางเพศชายเพศ
โอ้ยพี่น้องครับ
กระทิงนะครับผมกระวากันไปนะครับ
โอ้สุดยอดแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับนี่
เอาก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆครับ
เบิ่งปลาเพิ่นใดนะครับพี่น้องพุ่นปลาขาวตัวบักใหญ่เลยนะครับ พี่น้องครับสองตัว
ได้ชนะฟัง
นี่ครับเพิ่นใดครับปลาขาวตัวใหญ่แห้งพี่น้อง
ไทย จากที่ได้ขอเบอร์ไว้บอกลาโทรไปได้ห้ามใจตัวไว ใจเธอที่เจอกันแต่บอกยังจำได้บ่เริ่มใจมาไกลผู้ไกลค่อยติดติดตามเริ่มทำเริ่มขึ้นน้ำผู้ไปได้นอง
พูด
มึงได้นอจัง
มันยกขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ
ได้บุญได้นอใจเขาพอเพียง
โอ้ยมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
ได้การที่ก่อนข้าง